ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 1,300,000 บาท การันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม 16,320 บาทนะครับ จะได้รางวัลอะไรบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตอนนี้สลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ให้คุณได้ลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวม 70 ล้านบาทนะครับ เพราะว่า 30 ล้านบาทเนี่ยออกไปแล้วเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ตอนนี้ยังเหลืออีก 70 ล้านบาท ซึ่งให้ลุ้นกันวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษนะครับ ผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี และแบบสลากออมสินพิเศษ 1 ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษออกจำนวน 2 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 นะครับจำนวน 30 รางวัลในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเงินรางวัลนะครับ 1 ล้านบาทจำนวนรวมรางวัลคือ 30 ล้านบาทนะ 30 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือเงินนะครับรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทนะ รวมเป็น 31 รางวัลรวมมูลค่า 100 ล้านบาทโอ้โหครั้งที่ 2 นี่ 70 ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาสลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะนะอ่ะในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่ 1 ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ 1 ปีใบสลากนะครับ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ คือต้องฝากระหว่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือซื้อเอาไว้ในตอนก่อนมีนาคม 68 เนี่ย แล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับนะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษนะครับ ส่วนครั้งที่ 2 ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปี หรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568 ก็คือในวันนี้วันที่ 1 เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับ สลากออมสินพิเศษนะครับ 1 ปีนะจำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน 31 รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่ 1 เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 30 รางวัล แล้วก็ครั้งที่ 2 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 จำนวน 1 รางวัลนั่นเองนะครับ ธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากดิจิทัลนะครับ1ปี นะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วย เดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้ง ราคาขายหน่วยละ100บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ20 สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี1,300,000 บาทจะได้รับ 13,000 หน่วย 13,000 หน่วยนั้น ถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน13หมายเลขด้วยกัน80คูณ13ก็ 1,040 บาท 1,040 บาทคูณ12ก็ 12,480 บาทนี่คือได้รางวัลนะแล้วก็เลขท้าย4ตัวเลขละ200บาทจำนวน1หมายเลข200คูณ1ก็200บาท200คูณ12ก็ 2,400 บาทนั่นเอง นะครับครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์คูณ 13,000 หน่วยเท่ากับ 1,302,600 บาทถูกรางวัลทุกงวดนะครับงวดละ 1,240 บาทนี่คือการการันตีว่าถูก 100% คูณ12ก็ 14,880 บาท 1,302,600 บาทบวก 14,880 บาทเป็น 1,317,480 บาทนั่นเองแยกเฉพาะผลตอบแทนดอกเบี้ย 2,600 บาทบวก บวกกับตัวที่ถูกรางวัล 100% 14,880 บาท เป็น 17,480 บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับมีรางวัลพิเศษนะครับรางวัลมูลค่า 100 ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดกับสลากออมสินนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ